ภาพยนตร์แจ้งเกิดของ The Rock ครับ ดเวย์น จอห์นสันนะฮะในยุคปัจจุบันเนี่ยน่าจะไม่มีใครไม่ไม่รู้จัก The Rock หรอกเนาะ หนังตะลุง Hot News ภาพยนตร์แจ้งเกิดของ The Rock ครับ ดเวย์น จอห์นสันนะฮะในยุคปัจจุบันเนี่ยน่าจะไม่มีใครไม่ไม่รู้จัก The Rock หรอกเนาะเพราะว่าหลายๆคนเขาก็รู้จัก The Rock กันอยู่แล้วใช่ไหมครับ ดเวย์น จอห์นสันครับปัจจุบันนะฮะ The Rock เล่นหนังเรื่องอะไรก็ตามเล่นภาพยนตร์เรื่องอะไรก็ตาม The Rock เล่นเรื่องนั้นครับเรื่องนั้นดังแน่นอนสนุกแน่นอนนี่คือสิ่งที่การันตีจากผลงานของ ดเวย์น จอห์นสันคนนี้ครับแต่ว่าก่อนที่จะมาถึงจุดนี้ครับภาพยนตร์เรื่องแรกที่เป็นเรื่องแจ้งเกิดให้กับ The Rock เลยก็คือ The Mummy Return The Mummy ภาคสองนะฮะที่ The Rock เล่นเป็น Scorpion King ใช่ไหมครับจากนั้นครับจากแฟรนไชส์ The Mummy ตอนนั้นนะฮะมีการทำภาคแยกเป็นภาพยนตร์เรื่อง Scorpion King เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่ The Rock มาเล่นเป็นพระเอกแบบเต็มๆเรื่องเลยนั่นก็คือ Scorpion King ในปี ถ้าผมจำไม่ผิดเป็นปี สองพันสอง นะฮะซึ่งตอนนี้ครับทางผู้อำนวยการสร้างได้มีการยืนยันแล้วครับว่าโปรเจกต์ The Scorpion King เวอร์ชัน Reboot นะฮะมีการร่างสคริปต์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพิวรามกาเซียครับผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ของบริษัท Seven Bucks Production ครับที่เขาดำเนินงานร่วมกับดเวย์น จอห์นสันนะฮะได้ให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์ เกี่ยวกับความคืบหน้าล่าสุดของโปรเจกต์ reboot อย่าง The Scorpion King ครับที่ได้รับการพัฒนามาอย่างยาวนานครับมีการให้บทสัมภาษณ์ว่าเราได้ร่างสคริปต์เวอร์ชันแรกเสร็จแล้วและเรากำลังเกลามันนี่เป็นแฟรนไชส์ที่ผมรักมากมันรวมเอา The Mummy และ The Scorpion King เข้าด้วยกันซึ่งเป็นสิ่งที่สนุกมากในการได้เล่าเรื่องราวของ The Scorpion King ต่อไปครับโปรเจกต์ reboot ของ The Scorpion King ครับเป็นผลงานการพัฒนาของ Universal Pictures ครับร่วมกับ Seven Bucks Production ครับของ ดเวย์น จอห์นสันโดยเขาจะนั่งตำแหน่งเป็นโปรดิวเซอร์งานสร้างและก็การบริหารครั้งนี้ครับแล้วก็จะมีการคัดเลือกนักแสดงใหม่นะนักแสดงใหม่มารับบทเป็นราชันแมงป่องหรือก็คือตัว Scorpion King แทนตัว The Rock ดเวย์น จอห์นสันในปี สองพันสอง นั่นเองน่าติดตามมากๆเลยครับว่าใครจะมารับบทเป็น Scorpion King คนใหม่ฉบับ reboot คนนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้ The Rock มาแจ้งเกิดกับผลงานชิ้นนี้แล้วเป็นหนึ่งในผลงานที่น่าคาดหวังมากๆครับว่าถ้าคุณเล่นเรื่องนี้ดีนะคุณได้เกิดแบบ The Rock แน่นอนครับ The Scorpion King ครับเวอร์ชันต้นฉบับในปี สองพันสอง ครับเป็นภาพยนตร์ที่ทำให้ชื่อของ ดเวย์น จอห์นสันครับหรือในตอนนั้นเนี่ยแฟนๆน่าจะรู้จักกันในชื่อของ The Rock อยู่เลยนะฮะก้าวขึ้นมารับบทเป็นนักแสดงนำอย่างเต็มตัวครับโดยที่ตัวภาพยนตร์เนี่ยทำรายได้ทั่วโลกไปสูงถึง หนึ่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดจุดเจ็ด ล้านเหรียญครับหรือถ้าแปลเป็นเงินไทยก็คือประมาณ หกพัน ล้านบาทนั่นเองจากทุนสร้างเพียงแค่หกสิบล้านเหรียญเท่านั้นเองในขณะที่คำวิจารณ์นะฮะออกมาหลากหลายมากครับหลังจากนั้นตัวของดเวนจอห์นสันหรือ The Rock ครับได้รับบทนำในภาพยนตร์แอคชั่นมากมายครับไม่ว่าจะเป็น The Rundown มี The Walking Tale นะฮะในขณะเดียวกันตัวของสตีเฟนซัมเมอร์ครับผู้อำนวยการสร้างแฟรนไชส์ The Scorpion King เนี่ยก็ได้มีการเข็นภาพยนตร์อย่าง Scorpion King เนี่ยออกมาอีกสี่ภาคนะครับในเป็นเวอร์ชันของ ดี วี ดี แล้วก็เป็นเวอร์ชันของดิจิตอลนะฮะแต่ว่าก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จนะฮะมีภาคแรกภาคเดียวที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของรายได้นั่นเองครับการที่ตัวของดเวนจอห์นสันเนี่ยกลับมารับหน้าที่ช่วยสร้างแฟรนไชส์ The Scorpion King อีกครั้งนับว่าเป็นสัญญาณอันดีในการสร้างความน่าสนใจให้กับแฟรนไชส์นี้โดยตัวของดเวนจอห์นสันจะมีส่วนร่วมในการคัดเลือกนักแสดงมารับบทนำแทนตัวของเขาเองด้วยเหมือนกันครับน่าติดตามมากๆเลยสำหรับ Scorpion King เวอร์ชันรีบูทเวอร์ชันรีเมคเวอร์ชันนี้นะฮะเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่น่าติดตามมากๆเมื่อก่อนนี้นะฮะในช่วงปี สองพัน เนี่ยมันจะมีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งชื่อเรื่องว่า The Mummy The Mummy ที่ที่เป็นเวอร์ชัน comedy ที่เราได้ดูกันหลายๆคนดูปัจจุบันนี้ก็ยังเอากลับมาดูอยู่บ่อยๆนะเป็นเวอร์ชั่นที่ดูแล้วสนุกมากๆเลยนะครับมีออกมาสามภาคด้วยกันมี The Mummy The Mummy Return นะฮะแล้วก็มี The Mummy อ่าภาคล่าสุดอะไรนะที่ไปสู้กับทหารจีนน่ะทหารหุ่นดินเผาจีนที่เจ็ตลีใช่ไหมเจ็ตลีเล่นเป็นเล่นเป็นฮ่องเต้ด้วยเหมือนกันนะฮะอันนั้นก็สนุกด้วยเหมือนกันนะฮะแต่ว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าที่เท่าที่ควรเท่าไหร่นะฮะพระเอกนางเอกเนี่ยแจ้งเกิดกับภาพยนตร์เรื่องนี้กันเยอะมากเลยนางเอกก็คือเรเชลไวส์ครับภาคแรกกับภาคสองนะฮะเรเชลไวส์ปัจจุบันนี้เรเชลไวส์ก็มาร่วมกับจักรวาลของ Marvel Cinematic Universe ด้วยเหมือนกันนะฮะในบทของ Iron Maiden นะฮะในภาพยนตร์เรื่อง Black Widow ที่กำลังฉายอยู่ตอนนี้นั่นเองแต่ว่าในไทยยังไม่ได้ฉายนะฮะในไทยก็ต้องรอไปก่อนครับ เรเชลไวท์ก็เป็นหนึ่งในนักแสดงที่หน้าสวยหน้าคมนะแล้วก็ปัจจุบันนี้นะฮะเป็นคนที่อยากเห็นผลงานเขาออกมาอีกเยอะๆเลยนะฮะแล้วก็ตัวของแกชื่ออะไรนะแกผมจำชื่อพระเอกแกไม่ได้แต่ว่าแกเล่นหนังเยอะมากเลยในช่วงนั้นนะแกเล่นหนังเยอะมากเลยแล้วก็แกเล่นภาพยนตร์แต่ละเรื่องจะเป็นแนว comedy ทั้งนั้นเลยมีช่วงช่วงก่อนนั้นเนี่ยแกมีปัญหาพอพอแกดังสุดๆในช่วงนั้นน่ะแกมีปัญหาชีวิตแกมีปัญหาครับเหมือนกับว่าทะเลาะกับภรรยาเลิกกับภรรยานะฮะแล้วก็มีการหย่าร้างมีโรคประจำตัวทำให้หุ่นแกเสีย แล้วทีนี้แกก็เลยกลายเป็นอดีตดาวที่เคยมีผลงานการแสดงที่ดีมากๆเลย ปัจจุบันนี้ก็ไม่เห็นแกละ แทบจะไม่เห็นผลงานการแสดงแกละ ล่าสุดเหมือนเห็นผลงานเล่นเรื่องเรื่องซีรีส์ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ เหมือนเห็นเล่นซีรีส์สักเรื่องหนึ่งนะฮะ รีสักเรื่องหนึ่งนะฮะ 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 รีอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel